มาดิน้องนัน น้องนัน
ไกลนะต้องพันนะ เข้ามานี่เข้ามาลาก
นี่นี่นี่เมืองนู้นนะชัดชัดเจนกว่า
เข้าไปบ้านพี่หลง
รอยเข้าไปแล้ว
ไอตอนตีเขาจะชอบตื่นประมาณตีห้านั่นแหละลูกกินกาแฟแล้วก็มานั่งดูดยาอยู่ตรงนี้เออเพราะป้าเองก็ยังไม่ได้ตื่นยังไม่ได้ลุกออกมาแต่ตื่นแล้วแต่ยังไม่ได้ลุกออกมา แล้วตอนนี้ได้ยินเสียงเขาลากเก้าอี้เออป้าก็ยังนอนอยู่เสร็จแล้วได้ยินช้างเขาร้องปี๊ดปี๊ดสามทีป้าก็เลยออกมาจากในห้องก็มาเห็นว่าเป็นแบบนี้แล้วแล้วหลานเขาเห็นช้างมันวิ่งออกไปหลังบ้าน
เขาเห็นช้างด้วย
เออหลานก็เห็นเพราะว่าเขาออกหลังบ้านย้ายมาออกหน้าบ้านกว่าจะเปิดประตูได้ เพราะมันใส่กรไว้กว่าจะเปิดออกมาได้ แล้วหลานนะเขาเห็นช้างมันวิ่งออกมาทางหลังบ้านนั่นแหละ
กี่กี่ตัวครับ
ตัวเดียว มาน่ะเห็นแกเป็นแบบนี้ไปแล้วไม่ได้ยินเสียงแกร้องแกอะไรเลยอ่ะ
ร้องไม่ทัน
เราก็ไม่รู้เนาะ
ร้องไม่ทัน
เขาแกเขาแกวิ่งเขาใช้งวงดึง
ใช่ แล้วอีกอย่างนึงอ่ะเวลา
ขับคนมาไอเราก็ไม่เห็นเพราะว่าไม่รู้ว่าเขาวิ่งขับใครมาว่าเป็นแกหรือเปล่าเราก็ไม่รู้อีก เพราะว่ามีคนเขารอใส่บาตรอยู่เพราะว่ามันช่วงเช้ายังไม่มีใครตื่นขึ้นมาใช่ไหมล่ะ เออมันก่อนหกโมงด้วยซ้ำไม่ที่ว่าแกลากเก้าอี้ที่ช้างร้องอ่ะ
กี่ตัวครับตอนนั้น
เห็นตัวเดียวครับผมมาตัวเดียว
รู้รู้ไหมว่าตัวผู้หรือตัวเมียประมาณนี้ครับ
เป็นไม่เห็นไม่เห็นเขาเห็นแค่หลังหลังช้างที่แบบวิ่งออกไปข้างนอกวิ่งออกจากหนีไปแล้ว
เดินออกไปทางไหนครับผม
ข้างหลังบ้านนะครับหลังบ้าน
ไปในซอยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ออกมาออกมาไม่ทัน
อ๋อ
ออกมาเห็นจะไปแล้ว
ลุงเห็นลุงนอนอยู่แล้ว